กลับมาคุยกันต่อนะคะ เอ่อ มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของคุณยิ่งลักษณ์ด้วย คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องจับจ้องกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่านับถอยหลังว่าคุณทักษิณเนี่ยจะได้รับการพักโทษแล้ว แต่ว่ามันก็มีคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ออกมาให้ให้กวนใจเล็กๆว่าเอ๊ะจะโดนอายัดตัวจะได้อิสรภาพอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ล่าสุดไปดูข่าวในสำนักข่าวอิสราค่ะ รายงานความคืบหน้าคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์กับพวกรวม หก คนนะคะ กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ เป็นความผิดตามพรบปปชนะคะ แล้วก็เป็นความผิดตามพรบเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ ก็คือการหัวประมูลนั่นแหละ จากโครงการรถโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง วงเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ ที่จงใจใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบใช้ตำแหน่งโดยทุจริตมุ่งหมายไม่ให้มีการแข่งขันเสนอราคาอย่างเป็นธรรม โดย วันวันผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอิสรารายงานว่า สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เก้าโมงครึ่ง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะนัดฟังคำพิพากษาในคดีดังกล่าว โดย มีการไปเขาเรียกว่าติดประกาศศาลเพื่อให้นางสาวยิ่งลักษณ์กับพวกเนี่ยทราบ แล้วก็จะได้มาฟังคำพิพากษาในวันที่ สี่ มีนาคมนะคะ โดยจำเลยในคดีนี้ค่ะ หนึ่ง คือยิ่งลักษณ์ สอง คือนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล สาม คือนายสุรนันท์เวชชาชีวะ สี่ คือบริษัทมติชนจำกัดมหาชน ห้า บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน และ หก คือนายระวิโหลทองนะคะ เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก ซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็นัด สี่ มีนาคมนี้ อืม อีกหนึ่งคดีของคุณยิ่งลักษณ์แต่
อ่ะคุณยิ่งลักษณ์ก็หาเรื่องเข้ามาในประเทศไทยได้เลยสิงั้นน่ะ
อ้าว อ้าว เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสงั้น
อ๋อใช่สิ
คือไง มา มาฟังคำพิพากษาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่มาเลย
อ๋อตั้งใจจะมาฟังคำพิพากษา
ไม่ วันนี้รัฐบาลก็เป็นของพี่
เออ
ใช่ไหมแล้วก็ผีโม้แป้งก็เยอะแยะไปหมด
ฮ่า
อืม
พร้อมจะจัดการให้ได้เพราะงั้นมาได้
ฮ่า
ใช่
เลย
คือมาเลยมาเลยเพราะอันนี้จังหวะดีมากที่เข้าไปในเมืองไทยไงใช่ไหม
อ๋อ
แล้วแล้วก็ไปฉีดหน้าให้เรียบร้อยให้ดูสวยเหมือนเดิม
แล้วก็เพราะถ้ามีมีเกิดตัดสินเป็นเชิงลบก็ก็ก็หาเรื่องประกันตัวอุทธรณ์ไงแล้วอยู่ในเมืองไทยต่อไปสิ
เพราะมันเพิ่งเริ่มต้นนะ
เอ อ
ไม่แต่ศาลฎีกานักการเมืองนี่เขาศาลม้วนเดียวม้วนเดียวจบหรือเปล่า คืออุทธรณ์ได้ภายในสามสิบวัน
นี่อุทธรณ์ได้อุทธรณ์ได้อุทธรณ์ได้
ได้ครั้งหนึ่งอะ
ได้ครั้งหนึ่ง
แต่คดีก่อนที่ที่เขาวิ่งหนีไปมันมีคดีค้างอยู่เปล่า
อื
จำนำข้าวเหรอ
ม <chuckles> เออ
มีอยู่
จำนำข้าวไง จำนำข้าวตัดสินไป
เรื่องข้าวหนึ่ง
คือ
แล้ว
เอ่อ
คือ
จับสิน
หนึ่งห้า
งั้นก็
ตัดสินไป
เจ็ดไง
งั้นก็งั้นก็ติดคุกไปก่อนนะสักสองวันแล้วก็ประกันตัวออกมาสู้คดีนี้ไง
แล้ว
เรื่องข้าวก็สู้คดีอีก
เออใช่
ป่วยไง ป่วยได้ไหม?
เออเนี่ย
ป่วยไม่ได้ป่วยไม่ได้เพราะเพิ่งมีสามีอยู่ต่างประเทศป่วยได้ไงล่ะ
อ้าว มีสามีก็ป่วยได้ ทำไมล่ะ
สมัยสามีต่างประเทศเขารวยนะ
เอ
<chuckles> เหรอ
อเจ้าของท่าเรือทั้งหมดเรือ
อายุก็ยังไม่ถึงแบบ ยังไม่ถึงเป็น
ธุรกิจเกี่ยวกับท่าเรือในแคลิฟอร์เนียนี่ใหญ่มากนะ
เออการเดินเรือใช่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 
เหรอคะ เหรอคะ
อ่า
เออ
ต้อง ต้องคิดมุกใหม่เนาะ อย่างคุณทักษิณเนี่ยคืออายุเยอะใช่ไหม เป็นผู้สูง เป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ป่วยออด ๆ แอด ๆ อะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่พูดถึงนะ
แล้วคุณยิ่งลักษณ์จะเอาไงอะ
พูดถึงนะไอ้เรื่องป่วยเนี่ยมันง่ายคุณทักษิณก็สี่ใบอ่ะ สิงคโปร์บ้างจากที่นู่นที่นี่บ้างว่าเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
โรคบางอย่างนี่นะก็พิสูจน์ไม่ได้แล้วก็ใช้เวลาในการรักษา
เออ
อืมอืม
เออ
บอกว่าก็ประกันตัวมามีความจำเป็นต้องดูแลเพื่อนซึ่งเป็นนายกแล้วก็ดูแลบริการดซึ่งเป็นตำรวจ
ค่ะ ดูแลเพื่อนซึ่งเป็นนายก อุ๊ย
ที่ปรึกษาอดีตที่ปรึกษาซึ่งเป็นนายกอยู่
อ๋อ อดีตที่ปรึกษา
และดูแลบริการด
ดูแลบอดี้การ์ด
ซึ่งเป็นตำรวจดูแลนายกอยู่
คือที่นายกที่เขาเคยเป็นที่ปรึกษาแกนั่นแหละ
อ่า
ค่ะ
เพราะงั้นมีเหตุผลเพราะมันเกี่ยวโยงกัน
ใช่ ใช่
ที่ปรึกษาพิเศษเลยลึก
โอ้โฮ
ดูแล
ลึกลับซับซ้อน
โอ้โฮ
แล้วก็นายตำรวจของเธอก็เป็นบริการของนายกไง
นี่แหละ
คนปัจจุบันนี้
แต่ก็ต้องดูแลเพื่อว่า
ค่ะ
ถูกรังแก ในที่ราชการหมดไปเวลาเป็นเป็นหลายปีนะ
เป็นห่วง
เออกลับมาใหม่ที่จริงควรจะเป็นพลโทแล้วเงี้ยยังติดแหงพันเอกอยู่
อ๋อ เหมือนแบบว่า ส สูญเสียโอกาส
อ่าใช่
อายุราชการมันล่วงเลยไ
เรียกร้องความเป็น
ควรจะได้
ป
ธรรม
เป็นพลตำรวจเอกแล้ว
เออ
แต่
อืมๆ
เรียกร้องความเป็นธรรม
นี่ได้แค่เป็นพันพลตำรวจโท
ไม่ตอนนี้ยังเป็นพันเอก
อืม ๆ
เอ้ยพันตำรวจโทหรือพันตำรวจเอก
อยู่ พันพลเอกอยู่
อืม
เหรอคะ?
การเอ่อ
ก็ต้องไปในพล
ควรจะที่จริงถ้าหากไม่มีปัญหาป่านนี้พลโทไปแล้ว
โอ้โฮ
เป็นในพลแล้ว
จอผบตรไปแล้วมั้งป่านนี้
โอ๊ย <chuckles> อย่าพูดอย่างนั้นสิ เดี๋ยวได้ทำ เดี๋ยวได้ทำจริง ๆ เดี๋ยวเขาเห็นช่อง
<laughs>
เออ ๆ ค่ะ แล้วก็ อะ เดี๋ยว เอ่อ ก่อนไปฟังโจ๊กค่ะ เอ่อ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของการขยายผล เอ่อ เรื่องของการตบทรัพย์ นักร้องตบทรัพย์ อะไร อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยมีมากกว่า สิบ วง โอ้โฮ
เยอะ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 
เยอะขนาดนั้นเลย
เยอะเยอะเยอะ
วงวงใหญ่วงใหญ่วงใหญ่
มีมากกว่าสิบวง
วงแลมโบ้ก็มาแล้วอ่ะ
โอ้ยวง วงใหญ่
แรมโบ้เขาให้ข้อมูลแล้วใช่ไหมแล้วก็ตำรวจก็ไปขอข้อมูลจากทางดอกเตอร์ธนกฤษที่เป็นที่ปรึกษาของคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
เออ ใช่
เป็นผู้ช่วยคุณสมศักดิ์อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็บอกว่าเดี๋ยววงที่สองนะจะมีความชัดเจนเร็วๆนี้
คือมันหลายระดับนักการเมืองไถพ่อค้ากันคือรัฐมนตรีไถพ่อค้าก็มีนะ
นะ
คือไม่ใช่ว่าเป็นแค่ลูกน้องไถกันเองไม่ใช่หรือนักร้องไถนะ รัฐมนตรีไถพ่อค้าก็มี
เหรอคะ ว้า มัน มันดูแบ่งหน้าที่กันทำกันหลายอย่างกันเลยนะคะ
มันคือมันหลายระดับไง
หลายระดับเหรอคะ
ระดับนักร้องก็มีใช่ไหม
ค่ะ
นักร้องเล่นนักมีนักรีดประกบใช่ไหมนักนักตบอีกต่างหากใช่ไหม
ๆ ๆ
<laughs> แต่ทีนี้ประเภทระดับรัฐมนตรีเนี่ยคุณไม่ต้องพูดมากอ่ะ
อืม
ให้หน้าห้องไปคุยบอกเอ่อท่านรัฐมนตรี เอ่อเอ่อมีความไม่สะดวกบางอย่างที่กระเป๋าใบเล็กไอ้ยกไม่ไหวยกยกยกไม่ไม่ไม่ชอบยกกระเป๋าใบเล็กเงี้ย
อ๋อ
คือมันมีดาว
อยากเพิ่มอยากเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนัก
อ่าใช่ใช่
เขาเรียกว่ามันมีการตบทรัพย์มีระดับตบทรัพย์ทั่วไปอะไรทั้งหลายนะแต่มีระดับดาวเลย
เออใช่
ฮะ
อืม
ดาวไถ
เดา <chuckles>
อืม
เอ้ยดาวเนี่ยมองก่อนเลยว่าไอ้นี่มานี่มันระดับดาวเปล่ามองขึ้นฟ้าเออมันอยู่ดาวไถอันนี้ระวังหน่อย
คือ คือถ้าถ้าแลมโบ้ยังโดนนี่คุณต้องน่ากลัวมากเลยในสถานการณ์เนี่ย
เอ อ แลมโบแลมโบที่ว่าแน่ๆ
เออ
<laughs> เออ ๆ หนักจริงสถานการณ์หนัก
<laughs>
แต่ว่าไอ้คณะนักคณะที่เขาทำแลมโบ้หรือทำก่อนหน้านี้
จริง
มันเจ๋งไง
อืม
มันเจ๋ง มันเจ๋ง มันเจ๋ง
มันไม่ธรรมดานะเพราะว่ามันเจ๋งนะมันเจ๋งถึงขนาดมันโทรไปเป็นคนโทรไปเลย
มันไม่มันเจ๋งสิ อืมๆ ค่ะค่ะ
เออ
เออ
พวกเดียวกันน่ะ
ค่ะ ค่ะ อา มาปิดท้ายกันที่โจ๊กกันดีกว่าค่ะ โจ๊กจากพี่โสค่ะ
อ่าวันหนึ่งพ่อก็ได้ยินเสียงสวดมุกลูกสวดมนต์ลูกชายสวดมนต์เนี่ย
อ๋อ
อ่าขอให้พระเจ้าอวยพรให้คุณ แม่ อวยพรให้คุณพ่อ
อืม
อวยพรให้คุณยาย แล้วก็ bye bye นะคุณปู่
คงไม่ใช่พิธานะ <laughs> อ่ะยังไงต่อ
<laughs> แล้ว bye bye คุณปู่ใช่ไหม
อืม
พ่อฟังเอ๊ะแปลกๆไป อีกเดือนหนึ่งปู่ตายจริง
อ้อ
โอ้
ๆปู่ตายจริง อีกอาทิตย์มาลูกสวดละ พระเจ้าให้พรคุณแม่ให้พรคุณพ่อ bye bye คุณยาย
อืม
พ่อบอกเฮ้ยไม่เคยท่าทางจะดีมั้ง
เออ
อีกอาทิตย์หนึ่งยายตายจริง
โอ้โหบายบาย
เออ
ๆ bye bye
ยาย
เออ
ยาย พออีกสักเดือนผ่านมาอีกสักเดือนผ่านมาบอกว่า bye bye ให้พระเจ้าคุ้มครองหม่ามี้เนี่ยนะ bye bye ป๊าป๊า
โอ้
พอได้ฟังไอ้ตัวพ่อก็ไม่รู้ทำไงดีเฮ้ย เอาวะเป็นไงเป็นการ
เออ
ไปทำงานแต่เช้าเลยนะ
เออ
กลัวรถติดกลัวอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาอยู่ทำงานทั้งวันออฟฟิศทั้งวันอยู่ทั้งวันเลยนะ
ไม่ไปไหนเลยเออ
จะไปไหนเลยนะ พอพ้นเที่ยงคืนเป้งกลับบ้านเฮ้ยเรายังอยู่นี่หว่า
อ่า
อืม
โอ้เออ
กลับมาบ้านปุ๊บจะบอกเมียว่า วันนี้ขอโทษด้วยนะที่มาช้าเนี่ยยุ่งทั้งวันเลยนะโอ้ยุ่งมากเลยแต่ไม่จะมีโอกาสได้โทรหาเธออะไรเลยนะ เธอบอกเธอมีปัญหายุ่งทั้งวันเธอรู้ป่ะวันไหนเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นมาวันนี้ ไปรษณีย์มาตายหน้าบ้านในวันนี้วะ
โอ้
บ๊ายบายปะป๊า
<laughs>
<laughs> อ้าว แล้วพ่อคือใคร
ไปรษณีย์
เฮ้ย
<laughs> อ๋อ โธ่
ให้ไปแบบ
โชคดีหรือโชคร้าย เออ ๆ ๆ
ไปรษณีย์มาตายหน้าบ้านในวันนี้ป่ะ
คือมามาตายแทน
<laughs> <chuckles> ตกลงลูกใครหว่าใช่เปล่า
พ่อ พ่อพ่อตัวจริง
เออตกลงลูกใครหว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ทีนี้
<chuckles>
เรื่องเอ่อเอ่อเสือกับหมา
<chuckles>
หมาหมาหมาล่าเนื้อเนี่ย ไปในพรานในป่าใช่ไหม พลัดกับเจ้านาย เดินตัวตุเลไปเรื่อยใช่ไหม
อืม
ไปเจอเสือ เจ็บไปลงไปกูเจอเสือกูหมาปีนต้นไม้ไม่ได้เสือปีนต้นไม้ทำไงดีวะใช่ไหมพอได้เห็นกองซากกระดูกอยู่
อืม
ก็เลยลงนั่งแทะหันหลังให้เสือบอกว่า อืม เนื้อเสือนี่อร่อยจริงเลยนะเนี่ยมันฮะเนื้อเสืออร่อยจริงเลยเนี่ยอร่อยจริงๆเลย
เออ โอ้โห เออ
ยังอยากได้สักตัวนะ
เออๆ
เอาโอ้
เออ
เออ
โห
แทะ
เมื่อหาได้นะนานๆเข้าป่ามาทีนะอยากกินเนื้อเสือเพิ่งได้กินอร่อยจริงๆชอบมาก
แทะเสือ
โอ้
เลยนะ แม่จะมาอีกสักตัวไหมนะเนี่ย
เออ
เสือได้ฟังปุ๊บเฮ้ยเห็นท่าไม่ค่อยดีเว้ยไม่ดี
เฮ้ยไม่ดีละ เออ
เพ่นเลยป่าลาบไปเลย
อ๋อ
ทีนี้มีไอ้ลิงอยู่บนต้นไม้มันเห็นหมามันไอ้หมาที่เจ้าเล่ห์
อืม
เออ
นะ
เจ้าเล่ห์ละ
เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์มาเลยหวังดี โหนเถาวัลย์ไล่ตามเสือไป บอกว่าเสือ โดนหมามันหลอกไม่มีอะไร
อืม
อืม
กินไม่ได้สบายๆเลยใช่ไหม
อืม
ไปจริงหรือเปล่าวะเนี่ยแน่ใจนะว่าเอาไปไปไปขี่หลังกูมา เสือลิงขี่หลังมาใช่ไหม หมาเห็นแต่ไกลเฮ้ยไอ้หาลิงแม่งตัวแสบเมื่อว่ามันเห็นโหนเถาวัลย์ไปมันพาหมามาใช่ไหม
เออ
พาเสือกลับมา
หันหลังให้ใหม่บอกว่า ไอ้ลิงหานี่มันหายไปไหนวะบอกให้ไปตามเสือมาให้กินหน่อยนึง <laughs> ยังไม่เห็นมาสักที
โอ้โห ไอ้หมานี่มันแม่
แหม หมานี่มันเจ้าเล่
รอตั้งนานแล้วเนี่ยให้ให้ไป
ห์
เออ
หลอกเสือมาให้กินหน่อยนึงยังไม่ไม่มีมาเลย
อืม
เออ
ช้าเหลือเกินนะ
เออ
เออ ๆ <chuckles> แล้วเสือทำไงอะวิ่งหนีอีกรอบเสือ
เสือเสือเพ่น
มันเจ้าปัญญาเหลือเกินไอ้หมาตัวนี้
เผ่น
เสือเพ่
เออ
อ๋อ
นเลย หมาตัวแสบ
แม่มันคล้ายๆนักการเมืองบางคนในสภาเราเลย
เออ เออ
ค่ะ
ไอ้เสือตัวไอ้ไอ้หมาตัวนี้
ๆๆ ค่ะ
ทีนี้ตรุษจีนเราพูดถึงความ
ๆ
เออ
รักที่ยั่งยืนใช่ไหม
นั่นแหละ
สองตายายอยู่ในชีวิตมานานแล้วใช่ไหม ตลอดเวลาเนี่ย ยายเขาก็ถักทอ กระเป๋าใบหนึ่ง
อืม
บอกว่า ปู่นะอย่าไปยุ่งกระเป๋าใบนี้นะเก็บไว้นะ
อืม
จนกระทั่งใกล้วันสุดท้ายของฉันแล้วค่อยมาว่ากันว่าอะไรข้างในมีอะไร
อ๋อ
อื้อ
ใช่ไหม
อ่ะ
ฮือ
พอสุดท้ายเนี่ย ยายก็ ถึงวันสุดท้ายแล้ว
อืม
ปู่ก็รีบไปเอากล่องนี้มา
อืม
เปิดดู ในมีเงิน เก้าหมื่นห้าพัน เหรียญ
อื้อฮือ
โอ้โห
บอกว่า เนี่ย แล้วก็มีตุ๊กตาสองตัวอยู่ข้างใน
อ่ะ
ตุ๊กตาทอนะ ก็เอามาให้ยายถามว่ายายเอ่อนี่คือความอยากต้องการสิ่งสุดท้ายที่ต้องการให้ปู่รู้ ว่าเนี่ยกล่องที่ปิดมาความลับมาตลอดเนี่ยก็ในนั้นก็มี เงินกับตุ๊กตา ทำไมล่ะ ทำไมตุ๊กตา บอกตอนฉันเป็นสาวๆเนี่ยนะ ย่าฉันสอนบอกว่า ถ้าแต่งงานไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีเรื่องโมโหกับสามีคู่ชีวิตเนี่ย ก็ให้นั่งถักตุ๊กตาไว้อย่าไปโมโหฉุนเฉียว
อย่าแสดงออก
อย่าแสดงออก ถักตุ๊กตาไปนะ ถือว่าเราเป็นการระงับความโกรธใช่ไหม
อืม
ก็ปู่ได้ฟังก็ซาบซึ้งใจมากแล้วโอ้ยเราอยู่กันมาตั้งนานสองนาน
เธอมีเรื่องอะไรเนี่ย
มีตุ๊กแม้มีตุ๊กตาแค่สองตัวแสดงเธอโกรธฉันสองครั้งแค่นั้นใช่ไหม เห็นไหม แล้วเงินเนี่ยเป็นยังไงเงินเนี่ยเงินเก้าหมื่นห้าพันเหรียญป่ะ ฉันก็ตุ๊กตาตื่นไปขายหมดแล้ว
โอ้โฮ
<laughs>
<laughs> ขายมาได้ตั้ง เก้าหมื่น กว่าเหรียญ แม่
คือ
<laughs>
มันมันไม่แค่สองตัว
ค่ะ
ยายโกรธมาตลอดชีวิต
<chuckles> เอาน่า เออ ทิ้ง จริง อย่างน้อยก็ได้เงินตั้ง เก้าหมื่น เหรียญนะ
ใช่
เอ
อ่า
ยังนิยายไม่บอกว่าไอ้เก้าหมื่นคนนี้ไว้ทำศพ
อ ๆ
เออจบนะ
เออ
<chuckles> ค่ะอา
แล้วแล้วเราเผากงเต็กใส่ไปให้ด้วยนะ
โกรธ เออ
ปู่ไม่ต้องเอา
<chuckles> ค่ะ เอาละค่ะ สนุกสนานกันนะคะ ในวันตรุษจีนแบบนี้นี่ เขียวแดงนี่ไม่ใช่คริสต์มาสนะ นี่ตรุษจีนนะ <chuckles> วันนี้
เออตัวจีนตัวจีนตัวจีน
ใช่ใช่
มาเขียวแดงมากเลย
อ่า
แล้วนานจะเห็นคุณโสภณใส่เสื้อแดงอะ
เออใช่
อ่า
เออ ๆ นี่เทศกาลนี่เพื่อเทศกาลเลยนะคะก็ให้มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ
อ่า
รวยๆเฮงๆ วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีคร
ขอให้ปล
ะ
ับสวัสดีครับ
อดภัยโรคภัยไข้เจ็บทุกคนครับ
ซินเจียอยู่อีซินโนชัยนะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ